เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญย้อนบรรยากาศความสุข สนุกวันลอยกระทง กับเทศบาลเมืองลพบุรี ในงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงาม การแสดงพลุ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก การจัดนิทรรศการ การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การจำหน่ายสินค้าราคาถูก สนุกสนานครื้นเครงกับรำวงย้อนยุค และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายในบรรยากาศงานวัด ในวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดตลาดนัดการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอน สร้างจิตสำนึกที่ดีต่ออาชีพ และเห็นคุณค่าของสิ่งที่เหลือใช้ นำกลับมาสร้างรายได้ โดยได้จำลองบรรยากาศตลาดนัด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการซื้อวิธีการขาย โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในทุกสายชั้น เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยนางสาวปิยมาศคุณเจริญในนามหัวหน้ากิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวรายงานว่า การจัดกิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ เป็นไปตามนโยบายของโรงเรียนที่ได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาผู้เรียนด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ เพื่อปลูกฝังทัศนคติ ฝึกลักษณะนิสัยและจิตสำนึกที่ดีของนักเรียนต่ออาชีพ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และนักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งของที่ไม่ใช้แล้ว สามารถนำกลับมาสร้างรายได้ อีกทั้งเป็นการฝึกประสบการณ์ในการค้าขายให้แก่นักเรียน โดยมีการจำลองพื้นที่ของโรงเรียนเป็นตลาดนัด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การซื้อการขายการต่อรองราคา โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูบุคลากรทางการศึกษา ด้านนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ จากการรายงานของครูผู้รับผิดชอบโครงการทำให้ทราบว่าการจัดกิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นำความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิต การงานอาชีพ มาประยุกต์ใช้ในการทำงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ เห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ ได้รับประสบการณ์ตรงจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า รู้จักการประหยัด เห็นคุณค่าของเงินที่ได้มา เกิดความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงานสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียงและมีความสุข รวมทั้งการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ก่อนที่นางสาวเหมือนฝันวงเดชรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะร่วมชมโครงการในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด โดยนักเรียนแต่ละคนที่เป็นผู้ค้าได้นำสินค้ามาวางจำหน่าย เช่น หนังสือเก่า ของเล่นเก่า ปลากัด ของทานเล่น ที่นำมาจำหน่ายในราคาถูก โดยนักเรียนที่เป็นผู้ซื้อได้เลือกสินค้าของตนเองที่อยากได้ บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมซื้อของที่นักเรียนนำมาจำหน่ายอีกด้วย สำหรับโรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีนโยบายสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้า ในระดับจังหวัด โดยเน้นการจัดการศึกษาอบรมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา นอกจากนั้นยังจัดการบริการและส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาความรู้ทักษะในด้านการประกอบอาชีพแก่ประชาชน ด้านกีฬา นันทนาการ กิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป รวมทั้งด้านกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์ ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีการพัฒนาทั้งระบบการเรียนการสอนและสื่อการเรียนการสอน รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น และมีการประชาสัมพันธ์ผลงานที่มีประสิทธิผลของนักเรียนและโรงเรียน ให้สาธารณชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นโรงเรียนอยู่ในระดับแนวหน้า ปัจจุบันมีนางสาวเหมือนฝันวงเดช เป็นรักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ช่วงนี้ไปชมบรรยากาศการซื้อขายในกิจกรรมตลาดนัดการเรียนรู้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกันค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อกำจัดเศษขยะมูลฝอยดินโคลนสิ่งปฏิกูลต่างๆออกจากท่อระบายน้ำจากนั้นมีการเติมน้ำยา อี เอ็ม เพื่อดับกลิ่นค่ะ ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี นำรถดูดสิ่งปฏิกูล พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี และท่อระบายน้ำบริเวณข้างพระนารายณ์ราชนิเวศ เพื่อกำจัดเศษขยะมูลฝอย ดินโคลน สิ่งปฏิกูลต่างๆ ออกจากท่อระบายน้ำ และเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็น และเพิ่มขีดความสามารถในการระบายน้ำได้ดีขึ้น ถือเป็นการป้องกันปัญหาน้ำท่วมอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่าง เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี และท่อระบายน้ำบริเวณข้างพระนารายณ์ราชนิเวศ ตามคำร้องขอของประชาชน โดยเจ้าหน้าที่ได้นำรถดูดสิ่งปฏิกูลและกำลังเจ้าหน้าที่ขุดลอกท่อระบายน้ำเพื่อกำจัดเศษขยะมูลฝอย ดินโคลน สิ่งปฏิกูลต่างๆ ออกจากท่อระบายน้ำ ซึ่งพบว่าท่อระบายน้ำส่วนใหญ่เต็มไปด้วยโคลนตม เศษไขมัน เศษขยะที่อุดตัน จนทำให้การระบายน้ำไม่สามารถทำได้เต็มที่ โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการดูดออกจากนั้นมีการเติมน้ำยา อี เอ็ม เพื่อดับกลิ่น นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินโครงการดูดฉีดล้างท่อระบายน้ำทั่วเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งจะเน้นจุดที่สำคัญ ซึ่งมีการอุดตันของโคลนตมและขยะจนน้ำไหลไม่สะดวกก่อน จากนั้นก็ค่อยๆทยอยดำเนินการไปยังท่อรองๆต่อไป จนครบเขตรับผิดชอบของเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า ด้วยปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับแจ้งเหตุเดือดร้อนจากปัญหาท่อหรือทางระบายน้ำอุดตัน ซึ่งเมื่อมีการตรวจสอบแก้ไขแล้วพบว่าการอุดตันของท่อหรือทางระบายน้ำเกิดจากการที่มีขยะมูลฝอยอยู่ในท่อระบายน้ำทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้ดี จึงเกิดท่วมขัง เป็นน้ำเสียก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น หรือเป็นที่เพาะพันธุ์ยุงหรือสัตว์แมลงต่างๆ อีกทั้งทำให้เกิดภูมิทัศน์ไม่ดีต่อบ้านเมือง และก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ แก่ผู้ที่อยู่อาศัยใกล้เคียงหรือผู้สัญจรไปมา เพื่อป้องกันปัญหาและเหตุเดือดร้อนดังกล่าว เทศบาลเมืองลพบุรีจึงขอความร่วมมือ งดเว้นการทิ้งกวาดขยะมูลฝอย ลงท่อหรือทางระบายน้ำดังนี้ หนึ่ง ผู้ประกอบการค้าขายอาหารขอความร่วมมือให้มีการติดตั้งถังดักไขมัน หรือภาชนะกรองเก็บเศษอาหารขยะมูลฝอยต่างๆ เช่น ถุงพลาสติก หลอด รวบรวมทิ้งในที่รองรับขยะ งดเว้นไม่ทิ้งลงท่อระบายน้ำ สอง ประชาชนทั่วไปที่อยู่อาศัยบริเวณที่มีท่อหรือทางระบายน้ำ งดเว้นทิ้งกวาดขยะมูลฝอย ลงท่อหรือทางระบายน้ำ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า สำหรับช่วงนี้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ตามหน้างานบนถนนเส้นต่างๆ อาจทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง เทศบาลเมืองลพบุรีต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ